ในโลกที่เต็มไปด้วยความอยุติธรรมและการกดขี่ ประชาชนในอาณาจักรเอเลเทียต้องทนทุกข์ภายใต้การปกครองของกษัตริย์ไทเรน ผู้ซึ่งใช้อำนาจอย่างโหดร้าย และไม่เคยรับฟังเสียงของผู้คน บ้านเมืองเต็มไปด้วยความยากจน ขณะที่ขุนนาง และผู้มีอำนาจเสพสุขบนหยาดเหงื่อของชาวบ้านในมุมหนึ่งของเมืองหลวง กลุ่มนักปฏิวัติที่นำโดยอาเดรียน นักปราชญ์หนุ่มที่เคยเป็นอาจารย์ แต่ต้องลี้ภัย เพราะแนวคิดต่อต้านอำนาจเผด็จการ ได้เริ่มรวบรวมสมัครพรรคพวกเพื่อโค่นล้มกษัตริย์ พวกเขาแอบประชุมกันในห้องใต้ดินของโรงตีเหล็ก สร้างเครือข่ายข่าวสารและสะสมอาวุธ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวันที่พวกเขาจะลุกขึ้นสู้แต่การปฏิวัติไม่ใช่เรื่องง่าย เมื่อสายลับของกษัตริย์เริ่มไล่ล่าพวกเขา อาเดรียนและเพื่อนร่วมอุดมการณ์ต้องเผชิญกับการทรยศ ความสูญเสีย และการตัดสินใจที่ยากลำบาก พวกเขาต้องเลือกว่าจะใช้วิธีการสันติ หรือใช้กำลังอาวุธในการปลดปล่อยประชาชนวันที่ถูกกำหนดก็มาถึง กลุ่มปฏิวัติใช้ช่วงเวลาที่กษัตริย์กำลังจัดงานเลี้ยงใหญ่เป็นโอกาสในการจู่โจม พวกเขาบุกเข้าวัง จุดประกายให้ประชาชนลุกฮือขึ้นต่อต้าน แม้ต้องแลกด้วยเลือดและน้ำตา ในที่สุดพวกเขาก็สามารถโค่นล้มอำนาจเผด็จการ